เลือดอยู่วุ้ย
เดี๋ยวโดนอาร์คปากไอ้เหี้ยก่อแตกก่อแตกก่อแตกเลดก่อแตก
ผมอ้อมหลังนะ
แค่เลดนะ ไม่ใช่ตัวสวย
หมดสวย
ไม่
มาดิ
ยังแผ่นขวามีปะ เดี๋ยวประตูเปิดออก เต็มตายใช่ปะ
มีตัวครับ
ชุบอีกอะ
เฮ้ยมีตัวชุบอยู่ข้างใต้ ไม่ลงมาว่ะ
ก็แตกปล่อยเลย
เอาแล้วตัวกระเด็นเอ้าวัด ไม่ตึงไม่ตึงไม่ตึง ทำไมมีเสียงโดนหมอ เฮ้ย เมื่อ ได้ไม่กดหัวโคตรคม แหมออกมาเล่น ลงมาเล่นลงมาเล่น ช่วยได้นะช่วยได้นะ
ไอ้นั่นตลาด
โอเคบ้านนี้ได้รอด เรียบร้อยมีคนโดนต่อย
ต่อย
ประตูมาใส่ผมนะ มาละ มัน นี่แน่ มันสองตี้เหรอ เฮ้ยไอ้สองตัว
ข้างบนนี้
อ้าวอ้าว โอ้ย ลงมาไหมโอ้
หลัง ไปซ้ายตัว มันจำแผน
กอแดงกอแดง
โฟกัสข้างหน้าก่อน
โอ้ยเฮียโอ้เต็มไม่ตาย เฟดจะน็อก ไอ้อ้วนก็แตก
เดินไปเลย
มันจะสามตัวเล่นระวัง
ข้างหน้าข้างหน้า เกือบน็อกแล้ว ทีพี่ตีใหม่ ทีพี่ก็แตก90หมด
เวทน็อกเวทน็อกเวทน็อก